สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ กำลัง เผาถ่านโดยใช้เตาแบบหลุมนะครับ ของผมเนี่ย ความลึกของหลุมที่ประมาณ แปดสิบ เซนนะครับ ความกว้าง ประมาณ หนึ่ง เมตร ความยาวก็ประมาณ สอง เมตร ยี่สิบ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ได้พบปัญหามากมายนะครับสำหรับเตาเผาถ่านชนิดหลุม วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ที่ได้รับและมีข้อควรต้องระวังอย่างมากนะครับ มีอยู่ประมาณ สาม เรื่อง เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ว่าใครเจอปัญหาแบบผมบ้าง แล้วการแก้ไขเนี่ยก็จะ บรรเทาเบาบางลงไปได้บ้างนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือ เตาหลุมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของความชื้นรอบๆเตา ยิ่งช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ ไม้ที่เราจะเอามาเผาเป็นถ่านเนี่ยแทบจะไม่เป็นถ่านเลยนะครับ เพราะว่าความชื้นมันสูง ก็จะทำให้การไล่ความชื้นเนี่ยเป็นไปได้ยาก ข้อควรระวังที่สองนะครับก็คือตำแหน่งที่จุด เชื้อเพลิงครับ จะต้องอยู่ต่ำกว่า ระดับพื้น ระดับเชื้อระดับไม้ ที่เราจะเผาให้กลายเป็นถ่านนะครับ พูดง่ายๆว่าไม้ที่จะเผาให้กลายเป็นถ่านจะต้องอยู่สูงกว่าตำแหน่ง ที่เราจุดเชื้อเพลิงนะครับ ข้อสาม อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ สำหรับเตา หลุมนะครับ จะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยม ซึ่งการไหลเวียนของความร้อน และการถ่ายเทอากาศเนี่ยจะมีปัญหา นะครับ ผมก็จะเซาะร่องด้านข้างของตัว ผนังเตานะครับ เข้าไปประมาณสัก สี่ถึงห้า เซน รอบเตาเลย ไปจนบรรจบกับ ทางออกของควันนะครับ ซึ่งจะทำให้การไหลเวียนของอากาศเนี่ยดีขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ถ้าการไหลเวียนของอากาศภายในเตาไม่ดีแล้วเนี่ย การถ่ายเทความร้อนเนี่ยก็จะไม่ดีไปด้วย จะทำให้ไม้ในเตาเนี่ย ได้รับความร้อนไม่ทั่วถึงนะครับ แล้วก็ จะได้ถ่านที่ ไม่ได้คุณภาพนะครับ อาจจะมีสุกบ้างไม่สุกบ้าง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้อง ให้ความสนใจนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ที่อยากจะให้ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ ก็คือเรื่องขนาดของไม้ครับ แล้วก็ความชื้นของไม้ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าเป็นเตาหลุมเนี่ย ก็อยากจะแนะนำนะครับว่าควรจะเป็นไม้ที่หมาดสักหน่อย หรือถ้าเป็นไม้แห้งเลยยิ่งดีครับ เพราะว่าในเตาเนี่ยไม่ว่าจะหน้าร้อนหรือหน้าแล้งหน้าฝนมีความชื้น ออยู่ข้างล่างไม่มากก็น้อยนะครับ เมื่อเราได้ไม้ที่หมาดดีๆเนี่ยก็จะได้ถ่านที่ค่อนข้างดีและมีคุณภาพครับ